ใครที่กำลังดวงตก ซวยซ้ำซวยซ้อนไม่จบไม่สิ้น อยากลดเคราะห์บรรเทากรรม เสริมดวงสร้างสิริมงคล ด้วยพลังบุญศักดิ์สิทธิ์ฟังคลิปนี้เลยค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง ก่อนอื่นขอน้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณบิดรมารดา ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ ท่านผู้ฟังคะ สิทธิการิยะ พระอาจาริยะเจ้า ได้ถ่ายทอดธรรมวิธีเพื่อโปรดสัตว์ให้มีความสุข พ้นทุกข์พ้นภัย เอาไว้ว่า เรื่องบุญเรื่องบาปกรรมกำหนดที่พุทธศาสนากล่าวไว้เป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะถ้าไม่มีบุญไม่มีบาปแล้ว มนุษย์เราต้องเกิดมาเหมือนกันทั้งหมดจริงไหมคะ แต่เพราะเรามีบุญมีบาป จึงเป็นเช่นนั้น มีดี ชั่ว สุข ทุกข์ รวย จน มีโชค มีเคราะห์ไม่เหมือนกันค่ะ สามารถอธิบายในเบื้องต้นว่า สุข ทุกข์ เกิดจากบาปบุญกรรมดีกรรมชั่ว ดังนั้นการที่เราจะหลีกพ้นจากทุกโทษเวรภัยเคราะห์ร้ายทั้งหลาย ก็ด้วยพลังของความดีที่เราได้สร้างขึ้นเป็นหลักแล้ว เรายังสามารถพึ่งพระรัตนตรัย ตลอดจนเทวฤทธิ์รวมพลังบุญญศักดิ์เป็นแสงสว่างแก่ชีวิต เป็นบ่อกเกิดแห่งความดีงามของตนเอง ญาติพี่น้อง เจ้ากรรมนายเวร และกัลยาณมิตรด้วยค่ะ ธรรมวิธีการลดเคราะห์บรรเทากรรมนั้น ถ้าจะบอกว่ามีแก้ววิเศษ อันมีค่ามหาศาลประมาณค่ามิได้ เป็นที่พึ่งได้จริงคือ พระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ดังนั้นจึงให้ตั้งนะโม นมัสการบูชาพระถึงไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทางศรัทธามั่นคง ย่อมเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม เป็นแก้วสูงสุดในสามโลกค่ะ นอกจากนั้นการรักษาศีลให้มีกายวาจาเป็นปกติ ศีลส่งผลให้เกิดในสุคติ เทวดารักษาไม่ให้ไปทางที่เสื่อม บางท่านบอกว่าศีลรักษายาก แต่จริงๆแล้วทุกท่านสามารถรักษาได้ค่ะ อย่างน้อยข้อใดข้อหนึ่งก็ยังดี บางท่านมีปัญญามาก ก่อนนอนรักษาศีลแปด ตื่นนอนรักษาศีลห้า อย่างน้อยก็มีกำไร เพราะตอนนอนย่อมรักษาศีลได้อย่างแน่นอนค่ะ ศีลจะช่วยชำระกิเลสให้เบาบางลง และเป็นบุญสำคัญที่จะรองรับความดีนั้นให้เจริญยิ่งยิ่งไปนั่นเองค่ะ นอกจากการรักษาศีลแล้ว การให้ทาน ก็ส่งผลให้เรามีทรัพย์ ทานมีหลายระดับแตกต่างกันไป ตั้งแต่สัตว์เดรัจฉาน มนุษย์ พระอริยเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ย่อมมีอานิสงส์ของการให้ทานที่แตกต่างกันไป จนถึงสังฆทาน วิหารทาน ธรรมทาน จนถึงที่สุดคืออภัยทาน ถ้าบำเพ็ญอยู่เสมอย่อมส่งผลให้เกิดความคล่องตัว ทุกคนสามารถทำได้ง่ายๆคือ หาภาชนะอันสมควร ตั้งในที่บูชา แล้วนำเงินใส่ไว้ในภาชนะนั้น สวดมนต์ไหว้พระ เจริญพระคาถาพระปัจเจกพุทธเจ้า สะสมไว้จนเต็ม หรือมีโอกาสก็นำไปทำบุญ ทำทุกวันเห็นผลทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะ นอกจากการรักษาศีล ทำทานแล้ว การเจริญภาวนาก็เป็นบุญกุศลมหาศาล เพราะสามารถปราบกิเลสได้หลายตัว นับตั้งแต่เราเริ่มการสวดมนต์ สามารถบำเพ็ญได้ครบ ทั้งกาย วาจาและใจ เช่นเราพนมมือ นอบน้อม ปากสวดมนต์สรรเสริญคุณพระ ใจระลึกถึงคุณพระ ผู้ที่สวดด้วยความเคารพศรัทธา ตั้งใจเลื่อมใส ยังให้มีบุญประมาณค่ามิได้ค่ะ สำหรับผู้ที่เคยสร้างกรรม และได้พบซึ่งวิบากกรรมนั้น ไม่ว่าจะเป็นเคยฆ่ามนุษย์ เคยทำแท้ง หรือวิบากกรรมใดๆที่หนักหนาสาหัส คลิปนี้เราก็มีธรรมวิธีการแก้กรรมมาฝากกันค่ะ สำหรับท่านที่เคยฆ่ามนุษย์ โดยเฉพาะการทำแท้ง หรือฆ่าสัตว์ใหญ่ เป็นบาปก่อให้เกิดทุกข์มหันต์ อุปสรรคทั้งหลายในชีวิตนานาประการ ให้ทำบุญด้วยพระพุทธรูปหน้าตักห้านิ้วขึ้นไป ผ้าขาวหรือไตรจีวรถวายเป็นสังฆทาน อธิษฐานขอบุญพระพุทธเจ้า บุญศักดิ์สิทธิ์นำพาดวงจิตไปวิมานบุญ ขออโหสิกรรมนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความสุขด้วยพุทธบารมี หมั่นสวดมนต์แผ่เมตตามากๆ เพื่อชำระให้จิตใจให้ใสสะอาด ผู้ที่เบียดเบียนฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มีผลให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บอายุสั้น ควรทำบุญด้วยการช่วยชีวิตสัตว์ อธิษฐานแผ่เมตตาอโหสิกรรม ทำบุญด้วยยารักษาโรค หรือทำบุญกับโรงพยาบาลสงฆ์ หรือด้านการแพทย์บำรุงพระเณร ผู้อาพาธเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ สำหรับท่านที่มีสมบัติชิบหายด้วยเหตุต่างๆ ให้ทำใจอย่าเสียดายกับทรัพย์นั้นๆ ทำใจให้ได้เป็นบุญมาแทนที่ ให้อธิษฐานสมบัติทั้งหลายที่สูญไปทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ขอพิจารณาบูชาแก่พระไตรลักษณญาณ พระอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอสมบัติทั้งหลายทั้งทางโลกทางธรรม หลั่งไหลเข้ามาเป็นหมื่นเท่าทวีคูณ และควรให้ทานตามโอกาสค่ะ บางท่านที่เป็นหนี้สงฆ์ หนี้สินทรัพย์ หนี้สิน หนี้เวรหนี้กรรม กับผู้หนึ่งผู้ใดทั้งชาตินี้ ชาติก่อน ให้อธิษฐานสร้างพระชำระหนี้ ถวายในพระศาสนา อาจจะเป็นพระพุทธรูปตั้งแต่ห้านิ้วหรือมากกว่านั้น ให้อธิษฐานชำระหนี้ และปิดทองคำแท้ที่องค์พระตั้งแต่สามแผ่นขึ้นไป หรือทั้งองค์ก็จะยิ่งดีค่ะ พร้อมถวายปัจจัยศรัทธา เขียนหน้าซองถวายชำระหนี้สงฆ์ หนี้สินทรัพย์ หนี้สิน หนี้เวรหนี้กรรม ขอให้หมดหนี้ ด้วยพระพุทธรัตนตรัย เป็นแก้ววิเศษประมาณค่ามิได้ สำหรับใครที่กำลังทุกข์เพราะความรัก เพราะเคยทำชั่วเรื่องความรักไว้ ให้เราตั้งใจรักษาศีล ถือบวชแล้วเจริญปัญญาให้มากๆ ความรักไม่ได้ทำให้ผู้ใดเป็นทุกข์ แต่ทุกข์เพราะการยึดติด ไม่ปล่อยวาง ปรารถนาที่จะครอบครองจึงเป็นทุกข์ ดังนั้นจึงควรรู้จักให้ รู้จักรัก โดยไม่หวังผลตอบแทนค่ะ และที่สำคัญให้รักตัวเองให้มากๆ ทำชีวิตของตัวเองให้มีคุณค่า สำหรับคนที่ทุกข์เรื่องคู่ครอง ให้พิจารณาว่า อาจจะมีหนี้เวรหนี้กรรมต้องชดใช้ ให้จุดเทียนหนึ่งคู่ ธูปห้าดอก ดอกไม้ห้าสี ถ้าเป็นดอกกุหลาบได้จะดีมากเลยค่ะ อธิษฐานบูชาพระ หากแม้นมีหนี้เวรหนี้กรรม ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน น้อมจิตระลึกถึงบุญกุศลที่เคยสร้างร่วมกัน ชักนำดวงจิตให้คิดดีต่อกัน แล้วแผ่เมตตาให้มากๆ ย่อมเกิดผลดี ตลอดทั้งให้พิจารณา สิ่งที่สัมพันธ์เกี่ยวเนื่องซึ่งกันและกัน อะไรควรไม่ควร แก้ไขตามเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ ต้องแก้ด้วยสติปัญญานะคะ สำหรับผู้ที่ถูกหลอกลวง อาจจะเป็นเพราะเคยทำกรรมชั่วทางวาจา ให้ตั้งใจรักษาสัจจะในสิ่งที่ดีงาม เรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่น ตั้งสัจจะว่าจะสวดมนต์ทุกวัน ก็ทำให้ได้ทุกวัน พูดแต่สิ่งที่ดีงามค่ะ สำหรับผู้ที่สติไม่ดี อาจจะเพราะกรรมชั่วในสิ่งที่มึนเมา จึงให้งดของมึนเมาทั้งหลายเพื่อสร้างสติ อธิษฐานว่าจะดื่มจะสูบให้น้อยลง และละเลิก หากทำได้ก็ถือว่าชนะตัวเองค่ะ สำหรับผู้ที่เลี้ยงลูกหลานได้ไม่ดี ควรสั่งสมกตัญญูกตเวทิตาธรรม อธิษฐานขอพรพระ แจกหนังสือธรรมะ เพื่อสั่งสอนคนให้เป็นคนดี ควรป้อนข้อมูลดีๆ ไม่ควรแช่งด่าลูกหลาน หากใครแช่งด่าไว้มากๆ ควรสวดมนต์ ขอถอนคำแช่งด่า การแช่งด่าเป็นการอธิษฐาน ให้เปลี่ยนคำอธิษฐานในทางที่ผิดเป็นทางที่ดีค่ะ สำหรับท่านที่มีที่อยู่อาศัยที่ให้ทุกข์ ก็ให้ตั้งขันน้ำที่หน้าพระ เจริญพระพุทธมนต์ต่างๆ จุดเทียนทำน้ำมนต์ เวลาดับเทียนก็ขอให้ดับทุกข์เร่าร้อนทั้งหลาย และแผ่เมตตาพรหมวิหาร อุทิศบุญกุศลให้กับพระภูมิเจ้าที่ เทวดา สรรพชีวิตทั้งหลาย อธิษฐานขอน้ำพุทธบารมี ไปประพรมให้ทั่วบริเวณบ้าน ขอบันดาลให้สิ่งที่ร้ายกลายเป็นดีค่ะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ให้เลือกใช้ตามโอกาส การสะเดาะเคราะห์เป็นการเสริมบารมี สร้างมงคลชีวิตที่ดีได้ ทุกสิ่งในโลกเป็นอนิจจังทั้งหมด อย่ามองแต่ภายนอก ให้มองไปถึงภายในใจของเราเอง พระท่านว่าการให้ทำเป็นทาน ชนะการให้ทานทั้งปวง มีอานิสงส์สูงสุด ดังนั้นการสร้างหนังสือธรรมทุกหนึ่งตัวอักษร เปรียบเสมือนการสร้างพระหนึ่งองค์ ย่อมมีเทวดารักษา กำจัดโรคภัยโรคกรรม บรรเทาหนี้กรรมได้ ทำให้เจริญรุ่งเรือง อธิษฐานในทางชอบธรรม แล้วจะสมปรารถนาค่ะ ขอขอบพระคุณครูบาอาจารย์ แหล่งที่มาของข้อมูล และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน บัวบูชาชาแนลขอนำเรื่องราวมาเผยแพร่ ส่งต่อการให้ทำเป็นทานให้กับกัลยาณมิตรทุกท่าน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ หากมีคำพูดใดผิดพลาด หรือทำให้ท่านใดไม่สบายใจ บัวบูชาขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ขออนุโมทนาบุญท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศลที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ